ไปพี่น้องออกจากห้องพักแล้วเรียบร้อยเราก็จะพากันไปต่อกันเที่ยวกันต่อนะคะทุกคนเที่ยวกันต่อ เที่ยวแถวทะเล ทะเลก็มีชีวิต ฉันน่ะก็มีหัวใจ พี่น้องค่ะ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ไป
ไปดำดูหอยแครง
บ่บ่อยากหอยแครง
หอยแครง
ไปพี่น้องเลย วันนี้เราเที่ยวกันที่จันทบุรีนะคะทุกคน เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อคืนนี้เราไปนอนโฮมสเตย์ที่พักสะอาดสะอ้านราคาถูก เป็นกันเองก็คือถือว่าไม่แพงถ้าทางในหกร้อยถือว่าบ่แพงมันเป็น
แต่มันมีน่าจะมีหลายราคานะคุณแม่ มันมีหลังใหญ่แบบเป็นบ้านก็มี
หลังเป็นบ้านสามพันค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออเพราะว่าพ่อเห็นตอนถ่ายคลิปพ่อเห็นเป็นหลังเลย
อันนั้นน่าจะ น่าจะอยู่เยอะๆโฮมสเตย์ก็ถ้าอยู่ประมาณสี่สามสามสี่คนขึ้นไปเขาก็คิดหัวละสามร้อยบาท จ้า ตามนั้น
เพราะว่าดีมากนะพี่น้องสะอาดสะอาด
เขานอนเมื่อคืนนี่ก็จนนั่น ตีหนึ่งครึ่งเกือบตีสองนะพี่น้องเพราะว่า ไปรอซักผ้า <laughs> โอ้ได้ซักผ้าแล้วมีแห้งแล้วบัดนี้ค่ะเออมันไม่ดูไม่สกปรกแล้วทุกคนได้ซักผ้าได้
ไม่ใช่ว่าเสื้อผ้าไม่ซักนะเรามี
ว้าย
ซักข้างทาง
เสื้อผ้าเราสำรองมาเยอะแยะจ้า
ดีมาก
โน่น
ทุกวันนี้อำนวยความสะดวกให้เรา
หล่อเหลานะเนี่ย วันนี้ทำไมหล่อจังเลย
อ๋อสวัสดีครับ อ๋อมันนี่เมียซื้อของขวัญให้มันมาก็เห็นจะใส่เสื้อเก่าๆ ไปมันเลยไปใส่ซื้อเสียตัวนี้ให้ร้อยกว่าบาทพี่น้อง แล้วก็แว่นตาเลยครับแว่นตา เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะ
อืม
เอออาบ้าเวทเลยถึงดีคีเล่แต่ว่าก็มักแต่งตัวแบบนี้เลยพี่น้อง ง่ายๆเกงเกงยีนเสื้อยืดนี่แหละ
อ่า
สบายสบาย
กางเกงยีนเสื้อยืด
รองเท้าผ้าใบ
คลิปนี้ก็จะขอขอบคุณพี่สาวคนสวยก็ขอขอบคุณ
ง่ายๆ
เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งเงินให้น้องมานาวันเกิดนะคะเนาะแต่ก็บ่ได้บอกดอกเป็นก็ให้น้องมานาเป็นค่าขนมค่าหันค่านี่ค่ากินเด้อพี่น้องขอบคุณทุกทุกคน
ที่ ซื้อมากินครับครอบครัวครับปูแหลมยาตาน้ำลา
ค่ะส่วน แมนค่ะแล้วก็ คุณพี่เลียมด้วยนะคะพี่สาวค่อยเพิ่นก็โอนมาสนับสนุนให้น้องเดินทางเติมน้ำมันซอย สองพัน บาทก็ขอบคุณเลยค่ะแต่ส่วนผู้ใหญ่ใจดีคนอื่นก็ไม่ได้ออกนามเพิ่นบ่ให้ออกนามก็ ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นให้น้องมาหน้าวันเกิดเด้อพี่น้องเด้อ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
แม่นแล้วก็ ซื้อแนวอยากแนวกินก็มี
ร่ำร ย
ผู้ใหญ่ใจดี support อยากกินอะไรก็ซื้อกินเลยพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นเขาใช้เงินจ่วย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  <laughs> อ่า
เมื่อคืนนี่กับผู้ใหญ่ใจดีมันส่งให้เด้อซื้อ
ซื้อแนวอยากแนวกิน
กินอยู่ริมเล่
อยากกินหยังก็ซื้อกินขอบคุณพี่สาวข่อยที่อยู่ ประจวบก็มีเนาะพี่น้องอยู่กรุงเทพก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เออขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อส่วนพี่สาวเลี่ยมข่อยกะเราก็อยู่ สวีเดนพี่สาวเลี่ยมคนงามคนสวยข่อยเนาะพี่น้องเนาะ เติมน้ำมูกน้ำมันให้น้อง เดินทางเล่นเที่ยว ขอบคุณหลายๆค่ะให้ร่ำให้รวยทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นอยากให้ไปหาเฮ็ดคลิปเพิ่นบ่อยากให้เครียดพี่น้องให้พากันไป
ไม่ได้เครียดค่ะ ไม่ได้เครียดฉันจะไปเครียดเรื่องอะไร
เออเพิ่นอยากให้ บ่ความหมายความหมายของเพิ่นคือว่า
อืม
แปลว่าอันคอมเมนต์มาบ่ดีแล้วเลยอยากให้น้องม่วนไป
ฉันไม่เคย ฉัน
หาทายอะไรให้ดูดีๆ
ฉันไม่ได้เอาใครมาเป็นที่ตั้งกับชีวิตฉัน ชีวิตฉันต้องเดินด้วยตัวเองค่ะ ฉันไม่ได้สนคำพูดของใครนะคะ
ไม่ได้เครียดไม่ได้เครียดเพื่อตัวหนังสือใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้อง ข่อยนะเป็นคนที่ถามมาเครียดไหมจากตัวหนังสือที่เวลาเขาด่าแบบด้านลบๆอ่ะเครียดอยู่ แต่ว่าถ้ากูได้ระบายกลับคืนกูก็มีแหงว่ะสันจ้ะข่อยสิเป็นคนแบบนี้ กูได้ด่ามึงคืนแล้วมึงอยากด่ายังมากูสัตว์มึงคืนก็คือจบเนาะพี่น้องเนาะ เออข่อยสิเป็นคนข่อยสิบ่ข่อยสิบ่เก็บกดเด้อข่อยสิเป็นคนบ่เก็บกดข่อยสิมีอะไรข่อยสิระบายระบายระบาย อ่าถึงแม้จะมีคนชอบหรือไม่ชอบข่อยก็ต้องระบายในส่วนของข่อย เพราะว่าข่อย ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใครเนาะพี่น้อง ข่อยอยู่ของข่อยครอบครัวข่อยมีกันแค่นี้ ใครจะพูดยังไงก็ช่าง คนอื่นเขาไม่รู้ไม่เห็นว่าเราเป็นยังไง มันไม่ได้มาใช้ชีวิตกับเรา เราใช้ชีวิตกันอยู่สองคนสามพ่อแม่ลูก เออ คนอื่นจะมาใส่ร้ายเออนู่นนี่นี่นั่น แล้วแต่มันมันไม่ได้พูดตัดสินชีวิตเรา เนาะพี่น้องเฮาเป็นคนตัดสินชีวิตเฮาเอง เพราะฉะนั้นเฮาอย่าได้แคร์ไม่ได้แคร์คนหรอกพี่น้อง เมื่อก่อนนะแคร์อยู่เดี๋ยวนี้ไม่แคร์แคร์แคร์คนที่เขาเห็นเห็นเฮาไร้ค่านะแคร์ไปก็ไร้ประโยชน์ ต้องแคร์คนที่เขาเห็นเห็นเรามีคุณค่าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเขาเห็นเฮามีคุณค่า เออ คิดว่าเออเขาก็ดีเนาะนู่นนี่นั่นเออฉันก็แคร์ฉันก็มีความรู้สึกดีๆ ถึงแม้ฉันไม่รู้จักหน้าตาเขาก็ตามถึงเขาคอมเมนต์มา มันเป็นออกจากความรู้รู้สึกเขาแบบนี้เข้าใจไหมคะ วันนี้ฉันขอพูดไทยนะ เพราะฉันมาอยู่ประเทศไทย ฉันอยู่ที่
ฉัน ฉันมาอยู่ภาคตะวันออกเนาะ
แมน บางทีอันข่อยไปซื้อของเถอะค่ะ พี่มีอันนี้บ่คะมีค่ะเขาก็ อ่ามีบ่มีค่ะก็จะเว้าลาวข่อยนะบัดนี้คนคนอ่าคนระยองคนจันทร์ก็เว้าลาวเอ้าพี่ก็มาเอ้าก็น้องพาพี่พูดพี่ก็พูดตาม
เอาทุกวันนี้
เออ
ไม่ว่าภาคไหนเขาก็อยากเรียนรู้ภาษากันนะ คนเราทุกวันนี้แหละคนระยองอยากพูดอีสานก็เยอะแยะแต่สำเนียงที่เพิ่นเว้านะมันตลกกว่านี่
เออ แมน เออ
เวลาเพิ่นเคยเว้าพูดไทยแล้วไปเว้าอีสานนี่มันจะออกตลกเนี่ย
เออแต่อย่าหัวเนาะ
เออ
อ่ะ มันคือเขาว่าอีสานนะเพิ่นเพิ่นก็เข้าใจ
ก็ยัง เอฟ ซี แหละมนอันนี้มีบ่ แบบมันกับฟังแล้วมันก็น่ารักอีกแบบนึง
เออไม่น่ารักเป็นเนอๆไง
เออ
เออ
อันนั้นพี่ผู้ฮู้จะพูดที่ยังจริงๆเนาะ
อืม
แต่ว่าเวลาที่คนภาคกลางมาพูดภาษาอีสานหรือภาษาลาวเนี่ย
เอาละพี่น้องค่ะเบิ่งทะเลกันนะคะ
น่ารักพี่น้อง อ่าโอเคครับ
ไอ้ทุกคนดูข้างหน้ากันนี่ อดทนหนทางตามทะเลนี่สวยงามตามท้องเรื่องเฮานานๆมาทีเฮาก็ตื่นเต้นเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็แบบว่า
เตือนเต็มครับ
เมื่อก่อนฉันอยู่ฉันก็โอเคก็ปกติ แต่เวลาตอนนี้อ่ะฉันฉันนานๆฉันมาทีนะพี่น้องค่ะ
ห่างไม่นาน
ก็เลยแบบโอ
มันก็มีที่เที่ยวก็มีแหลมเสด็จที่ว่า
้ ใช่ค่ะ แหลมเสด็จมีท่าใหม่
เดี๋ยวให้คุณยายไปก่อน
ระยองก็ไปทางนั้น
ให้คุณยายไปก่อน
เราเลี้ยวซ้ายเด้อสิพาขึ้นสะพานพี่น้อง
เพราะว่า มันมีรถ
ไปทุกคน
มันก็มีหาดเจ้าเหลาหาดแหลมเสด็จหาดคุ้งวิมาน แล้วแต่ที่ว่าใครจะเลือกไป
หาดอะไร
เที่ยวที่ไหน ไปข้างหน้าก็เป็นอำเภอท่าใหม่แล้วก็จังหวัดระยอง แม่น้ำจันทบุรี แล้วดูสะพานนี้พี่น้องครับ ทำไมมันสวยจังเลย
ฉันอยากลงไปถ่ายรูปจังเลย
ใช่ถ้าเกิดมีโดรนมาบินเนี่ยโอ้คือจะงาม
เออทุกคน
ดูภูเขาพี่น้องครับ โอ้ดูเรือ ท่าเรือแม่ให้พี่น้องดูท่าเรือ
ดูสะพานดีกว่า สะพานสวย สะพานยาวแล้วก็สวยมาก สะพาน สะพานแหลมสิงห์เลยพี่น้อง
ไม่ได้มานานนี่มันสดชื่นจริงๆเนาะ
อืมมันสวย
มันมันเหมือนว่าเราไปอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนเราไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นนะ
ใช่ไหม
ใช่
ประเทศไทยเป็นประเทศที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยพี่น้อง ไม่ไม่น้อยหน้า ชาติใดในโลก
ชาติในโลกเลยล่ะ
จะบอกไว้ให้
ไม่ว่าชาวต่างชาติมาจากประเทศไหนจะชอบประเทศไทย
ใช่
อืม
เราจะชอบ
เอานะฮะที่ถ่ายรูปเหมือนเดิมพี่น้อง
เออเขาเขาขายของเนาะ เอาขาย
ปลาหมึก บดยาก
โอ้ตัวใหญ่จังเลย
อ่า
ไปไปซื้อกินนี่สิ คุณพี่น้องลงมาแล้วสะพาน
เรือ เรือเขาเจ้ากำลังออกงานไป
ไปเที่ยวทะเลไปดูปลาหมึกก่อน
มัน
อ๋อปลาหมึกทำไมตัวใหญ่จังเลย อ๋อตัวเท่าไหร่คะนี่
งั้นเจ็ดสิบครับ
เออนี่เจ็ดสิบตัวใหญ่ล่ะ
ตัวใหญ่สองห้าครับ
อ๋อพี่น้องปลาหมึกแห้งพี่น้องเบิ่งเด้อให้ชุดเจ้าให้เบิ่งก่อน อืม เอาให้หนูหน่อยค่ะตัวเจ็ดสิบน่ะเอาสองตัว โอ้พี่น้อง ปลาหมึกทะเลสดสด น่าอร่อยจังเลย
ปลาเลย
อ่า เฮ้ย เฮ้ย
จะถ่ายรูปใช่ไหม นี่พี่น้อง
เลขยี่สิบสามมัดห้าสิบจ้ะ ทำเอง จะเป็นตังก่อนในรถก่อน ซื้อนมจากก่อน
เอาน้ำจาก รอก่อนได้คุณยาย
ลูกกรอบคนนี้นะคะ
เอาครับเดี๋ยวรอก่อนน้องเขาไปเอาเงินก่อน
เท่าไหร่คะสามมัดหกมัดร้อยสามมัดสองร้อย
ยายเงิน ของอันต้องให้ลุงเล่าบดให้เพราะว่ามันจะกินง่ายพี่น้อง
คุณค่ะ
ครับถ้าถ้าบดแล้วมันจะกินง่ายเนาะอันนี้เนาะขายดีๆนะยายเด้อ ครับ <laughs> เดี๋ยวรอคุณลุงเล่าบดปลาหมึกให้
ไปขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่งไปเนาะ สะพานคนละหม่องเลย อืมสะพานอีก เที่ยวแถวนี้ก่อนหาบรรยากาศนั่งเล่นดีๆเห็ดกับข้าวตำหุ่งแซ่บๆให้พี่น้องกินกันนะ
เนี่ยสะพาน
ต้องหาที่มันจอดรถได้สะดวกสบายแบบไม่รบกวนคนนะพี่น้องค่ะ
อืม
เออเขาเรียกปิกนิกอะเนาะพี่น้องเนาะอืม แล้วภูเขาข้างหน้า
บางบ้านพี่น้องงามมากยังอยู่ติดภูเขาเลย
อืม
หลังการงานสร้าง
สวยสวย อืม
นี่ก็เป็นเราตรงไปแล้วเราเนาะ
ตรง
อ่ะพี่น้อง ค่อยก็มาอยู่ที่ใดที่หนึ่งพี่น้องครับ หน้าเซเว่น ตอนนี้เขามาอยู่หาดเจ้าลาวเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเลยนำมนต์เลยซื้ออาหารทะเล ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง หาดเจ้าลาว ตรงซีเกอหย่างมันซีเกมอว่ะพี่น้อง อืม เพิ่นว่าเบิ่งอาหารทะเลอาหารแห้งอาหารเปียกอาหารสดก็ว่าไป ลูกก็ถ่ายอยู่รถ อันนี้อะไรหมึกพี่น้องครับ หมึกสาย กุ้ง ตามมาด้วยกันครับ ปลากระพง เอ่อแล้วพุ่นอะไรแม่ ย่างเบิ่งพี่น้อง อืม ทางพุ่นก็เป็น ของฝากคือกันพี่น้อง อ่ากระปูพี่น้องเลย ปูดำปูทะเล อ่าอันนั้นปูมากพี่น้อง
กุ้งแม่น้ำ
ปู อืมครับ ขอดูหน่อยเด้อ
หรือว่ากุ้งกุลา
อ่าคล้ายๆกัน
โอ้กุ้งลายเสือ
อืม อ่านเอาก็ได้
คล้าย
<laughs> พี่อันทางร้านเขียนมาให้อยู่อ่านเอาเลย
ๆมีปลาหมึก
กุ้งไล่เสือพี่น้อง
หมึกหอมหมึกกระดองหมึกสายครับ
หมึกหอมกระดอง หมึกสาย
เขาลอกหนังมันออก
เออ
พร้อมทำทานได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวว่าเอาไปทำทานได้เลยเนาะ
เอาปะ
แล้วแต่แม่เขาก็เขาก็อยากจะได้หรอเขาก็ได้
เอาไหมเอาหมึกเนาะ
อืม
มาใหม่ๆครับผม
เออมาวันนี้เลยเนี่ยน้องคนว่า
ถ้าไปย่างเองเดี๋ยวผมจะแล่ไปให้เลย
อันอยากได้ไปเป็นตัวแบบนี้
แล้วลวกลวกได้ไม่กินตังลูก
เอ่ออันเขา
พี่
จะเอาไปสดๆเลยนะครับเอาไปแบบนี้ได้นะ เอาไปแบบนี้เลย สองตัวพ่อแม่ <laughs> ขึ้นหัวหมด เออตัวใหญ่ดีพี่น้องสดๆเลยเด้น้องคนน่ะ อืมอันนี้ก็เป็นหอยนางรมพี่น้อง
เยอะเลย
ตัวบักใหญ่เลย
มันต้องกินแบบพอดีพอดีนะเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ
ปลาลูกไง เออสองตัวก็พอแล้ว
ตัวเดียวก็เยอะแล้วนี่
บอก
เออ
เอาแล้วแต่
เอาตัวหนึ่งแล้วก็
เออเอาตัวเดียว อะไรอีกแล้วแต่
ตัวนี้หกขีด
หอยนางรมอีกครั้งพี่น้อง
อะไรอีก
พอกินพอเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ
สี่ร้อยห้าสิบอันนี้ หกเจ็ด
ว่าจะพากันไปย่างริมทะเลนะ
มันแน่นไหม
แน่นทุกตัวต่างที่ขนาดเดียวตัวสี่ตัวห้าตัวโล หกเจ็ดตัว ประมาณครึ่งโลก็สาม
แน่นไหม อ่า
เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเราจะคัดรอบแล้ว
ครับ
ตัวแน่นเราก็จะคัดแล้วก็
เอาไปตำมาหก
รถคักๆเลยพี่น้องเนี่ยจังหวัดสดเนาะดินแนวๆเนาะ
เอาไปแกะ
อ่า โอเคพอ
เดี๋ยวให้รูปรอใส่น้ำแข็งไงนะ
ปลาหมึกทำที่ไปเลยป่ะ
ทำขี้ให้เลยเอาปลาออกด้วย
อ่าแลเอาไปย่างให้นะ
อืม
เดี๋ยวแม่เป็นไรเนาะ ที่ออกลาออก
สดๆเลยเนาะดินแนวๆเลยอยู่ตรงวงเวียนน่ะ พยูนเล่นน้ำพี่น้อง ตรงนี้เขาเรียกวงเวียนพยูนเล่นน้ำ ไปประทัน <laughs> ไปไปโอเค
ได้ ปูนี่แหละแนวอยากพอ
เออไป ดีพี่น้อง นั่นก็เป็นขายยังพูดทางผล